นะครับก็ ขอสวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ FC นะครับ ชาว YouTube นะครับแฟนเพจ Facebook ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับภารกิจนะครับกับผมนะครับ ทองเพชรนะครับ อีกแล้วนะครับทำการช่วยนะครับ ฮะ นะครับ จะทำการลากนะครับเจ้า Nissan นะครับ Big M นะครับ
ถ่ายนี่ด้วย
นี่
ถ่ายรีบกลับ นี่หลักฐาน ถ่ายที่มุกรถ
ครับกับเจ้า isuzu Hilander นะครับจะพานะครับ ลากเจ้า Nissan Big M ปะ
ไป
นะครับ นะครับขับค่อยๆนะคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อเอ๊ะให้คุณพ่อเอ๊ะเป็นคนลากนะครับ ผมนะครับ จะขับเจ้า Nissan BMW นะครับโอ้ นะครับ ไหนดูสิ ขึ้นรถได้ไหมนี่ โอ้เจ๋วเจ๋วนะครับ คันนี้นะครับ Big M ในตำนานนะครับ อ่ะไปเลยคุณพ่อ นะครับเราทำการลากนะครับขึ้นทางเลยนะครับ โอ้ สำหรับเจ้า isuzu Hilander นะครับ 2.5 DDI i-Tech Turbo นะครับโอ้ ครับวิ่งฉลุยเลยนะครับ โอ้นะครับ เบาๆเด้อคุณตาเอ๊ะนะครับ โอ้สำหรับเจ้า Nissan นี่ก็นะครับโอ้ ครับวิ่งดีเหมือนกันนะครับ FC ถามนะครับแฟนคลับถามนะครับ พี่น้องถามว่าทำไมไม่ขับนะครับ ทำไมไม่สตาร์ทนะครับ พอดีนะครับแบตก็ไม่มีนะครับน้ำมันก็หมดนะครับ พอดีนะครับรถคันนี้นะครับจอดไว้ในที่โล่เล็มนะครับไม่กล้านะครับไม่กล้าทำการ นะครับ ไม่กล้าทำการซ่อมนะครับถ้าจะซ่อมต้องวิ่งหาแบตนะครับ วิ่งหาน้ำมันนะครับ แยกน้ำมันนะครับโอ้นะครับ หลายเรื่องนะครับกลัวเสียเวลาก็นะครับ เรามีเชือกมีอะไรมาพร้อมนะครับลากไปเลยนะครับจากนี้นะครับ จาก บ้านนะครับ แถวนี้น่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกหาดนะครับ จากนี้ไปประมาณบ้านก็ประมาณ10 กิโลนะครับ10 กิโลนะครับ ลากไปเรื่อยๆนะครับ กับเจ้า isuzu Hilander นะครับ ทำการลากนะครับ เจ้า Nissan นะครับ โอ้วิ่งดีนะครับฉลุยเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าเจ้า Nissan นี้เบรกอยู่หรือไม่อยู่นะครับ โอ้ นะครับนี่นะครับ บรรยากาศในการลากรถนะครับขณะนี้นะครับเราอยู่ที่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล กระหาดนะครับหรือว่านะครับ เทศบาลนะครับขออภัยนะครับเทศบาลตำบลกระหาดนะครับ โอ้นะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ มีแต่ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับวันนี้ นะครับเมื่อเช้าก็นะครับ ทำการช่วยเหลือนะครับเจ้าไมตี้เอ็กนะครับ ขึ้นจาก ทางนะครับ พอสายๆวันนี้นะครับ ภารกิจมาขับรถนะครับลากนะครับ เจ้า Nissan นะครับ ทำการเก็บนะครับ โอ้ นะครับ สำหรับนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ FC นะครับทุกท่าน นะครับเราถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับขี่เบาๆนะครับ ขับเบาๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ถ้าลากไปไกลๆนะครับไม่ได้นะครับอย่างนี้เอาเชือกลากนะครับเราเอาเชือกลากนะครับอันตรายนะครับต้องเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กนะครับตะขอนะครับผูกไว้ดีๆนะครับ เวลารถโยก นะครับเราก็นะครับเดินทางมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านทุกๆกำลังใจนะครับที่ถามไทยกันเข้ามานะครับ ใกล้แล้วนะครับพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับโอ้นะครับบรรยากาศลมเย็น ลมแรงนะครับ โอ้ เจ้า isuzu Hilander นะครับ 2.5 DDI นะครับ ก็ทำการลากนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ โอ้ลากมาได้เกินครึ่งแล้วนะครับ ลากนะครับ ได้ทำการลากนะครับ เจ้า Nissan นะครับโอ้ ยังฟิตยังเป๋งยังปึงเลยครับเจ้า Nissan คันนี้นะครับ เราได้ทำนะครับช่วยนะครับวันนี้นะครับช่วยนะครับ ทำการลากนะครับ เก็บนะครับ ทำการลากไปเก็บในโกดังนะครับในสต็อกนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ อยู่กับผมนะครับ ช่อง YouTube นะครับทองเพชรคูโบต้าบ้านช้างนะครับ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เจ้า isuzu Hilander นะครับ 2.5 นะครับ DDI นะครับทำการลากนะครับเจ้า Nissan Big M นะครับ โอ้นะครับทางค่อนข้างขี้เหร่ นะครับเบาๆนะครับโอ้กระชากเลยนะครับ จังหวะ นะครับจังหวะตกหลุมนะครับ ขับเรื่อยๆไม่เป็นไรครับช้าๆค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ มันจะเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเรารีบนะครับถ้าเราพยุงพงเพงนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ถึงบ้านนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะครับใจร่มๆนะครับใจเย็นๆนะครับ มีสตินะครับสมาธินะครับ โอ้ครับทางค่อนข้างที่ดีครับโอ้ ทางเป็นหลุมเป็นโบนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังนะครับพอไปได้นะครับพี่น้อง เจ้า isuzu นะครับ Hilander นะครับ 2,500 นะครับ DDI นะครับโอ้ ยังแรงนะครับ รถ10กว่าปีนะครับก็ยังแรงก็ โอเคนะครับเจ้า คันนี้นะครับ isuzu Hilander คันนี้นะครับ ยังปึงยังปังอยู่นะครับ นะครับใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ อีกสักครู่นะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับรับชมนะครับ เดี๋ยวนะครับอีกสักครู่นะครับ ถึงบ้านนะครับ นะครับก็เจ้า Isuzu นะครับ 2,500 DDI ก็ได้ลากนะครับ เจ้า Nissan นะครับ มาถึงบ้านโดยปลอดภัยนะครับ นี่ พระครูประกรรมคุ้มครองนะครับ เดินทางจาก เทศบาล ตำบลกระหาดนะครับ นี่ เอาอันนี้ออก
แล้ว
แล้วทางนั้นออกด้วย เอาไปไว้ บอกลักกู <laughs> ดอกบานนะ เวนเน่นได้กระชากดิรถกระชากคันนี้
มันไง ไปข้างหน้าเนาะจังหวะนะ
เดินทางถึงบ้านแล้วนะครับปลอดภัยนะครับทั้งรถทั้งคน นะครับ
ดู
ทั้งรถลากนะครับแล้วก็รถทุกลาก <laughs> นึกว่าแต่ จะกินตูดกันแล้ว
อะไรไปดังใจแสง
อันนั้น อยู่ทอย จะด้วยเตะทอยจะดักเป็นบีด นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ